สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Nichachanel นะคะ ก็จะมาพบจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ
ปล่อย ไม่มี
นี่นะเดี๋ยวเราให้ฟังเสียง pop it นี่นะคะของจะตกค่ะของจะตกที่ไม่ใช่ของเราจะเป็นของพัสดุของแม่
การใบนี้ ทิ้งใบนี้ แล้วเอาเอาการมือหนึ่งใบเข้าคุก
มีใครได้ยินไหมคะ นี่ค่ะ อีกฝั่งนึงก็จะดังหน่อยนะคะ
ไม่ดูเลย มีการในคุกเคาน์เตอร์บาร์สวาจั่วหนึ่ง
นี่นะ
แปดพันแวน
อืม อย่างที่สองตะกี้นี้เราชูผิดนะคะ
หมื่นสองแวน
เป็นสกุชี่มีสองอัน ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่ค่ะ
เช็ค ความจบเลย
อันนึงก็ไม่สโลว์แข็งๆเนื้อแข็ง
จบ
นะคะเฮ้ยมันพวงกุญแจค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย
โซบาร์กับเคาน์เตอร์บาร์โซบาร์ได้หนึ่งใบเคาน์เตอร์บาร์ได้สองใบ
อย่างที่สาม ป๊อปทุบนะคะ
เออ
นี่ค่ะ คือตอนนี้นะคะ มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ลดราคาจากหนึ่งสองร้อยเป็นหนึ่งร้อยด้วยค่ะ เราเล่นเราไม่ขายหรอก นี่นะคะ ป๊อปทุบที่เรามี นี่นะ อุ้ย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 โทษป๊อปทุบเรื่องนะคะ เพราะว่าตอนนี้โต๊ะรีวิวของเรา มันยังไม่ใช่โต๊ะว่างนะคะเราต้องมาแบบเละๆเทะๆนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ นี่เลยนะคะ
การหมื่นห้า
เละเทะพอไหมคะ หัวจะปวด
ใช่
นี่นะเห็นไหมนี่ว่างได้เลยไม่เลยชี้ดูชี้ดูนี่นะ เอ เอสเอ็มอาร์เพียงเท่านี้ค่ะ
เท่าไหร่ละ
บ๊ายบาย
เท่าไหร่ละ